จริงสิ มีเรื่องหนึ่งข้าคิดอยู่หลายวัน คิดจนแน่ใจแล้ว วันมงคลไม่สู้วันนี้ พูดวันนี้เลยก็แล้วกัน วิหรู ต่อไปบ้านนี้ให้เจ้าดูแลแล้ว เรื่องน้อยใหญ่ในตระกูลกู้ก็ให้เจ้าเป็นคนตัดสินใจ พรุ่งนี้เช้าข้าจะบอกความคิดนี้กับผู้ดูแลทุกคนในร้านของพวกเรา
ไม่ได้นะท่านแม่ ไม่มีท่านชี้แนะข้าทำไม่ได้
วิหรู เจ้าเป็นคนมีพรสวรรค์ ฝึกฝนกับข้ามาก็นาน ธรรมเนียมและประเพณีของโยโจ กฎในการค้า ข้าก็ต้องเรียนใหม่ทั้งหมด ไม่มีอะไรชี้แนะเจ้าได้แล้ว
แต่ยังไงซะ ข้าก็ยังเด็กเกินไป
ตอนนั้นที่ข้าเริ่มทำการค้าก็อายุเท่ากับเจ้า ก็เพราะอายุยังน้อย ถึงได้มีพลังใจ มีความสามารถก็เหนื่อยหน่อย ข้าแก่แล้ว แรงกายและแรงใจ มีไม่พอแล้วล่ะ ต่อไปข้าจะดูแลต้นไม้ที่พ่อของเจ้าเก็บเอาไว้ เขารักของน่าเบื่อพวกนั้นมาก ถ้าดูแลไม่ดี พอเขากลับมา คงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่เลยวิหรู ต่อไปครอบครัวนี้ก็ฝากเจ้าด้วยนะ
เจ้าค่ะ ท่านแม่
อะไรกันเนี่ย นั่นสิแบบนี้มันไม่ใช่นะเออไม่ได้เด็ดขาดจะใช้ชีวิตยังไง เงียบก่อนเงียบก่อน
มู่หนาน ไปรินน้ำชาให้ทุกคน
ขอรับ ช้าก่อน ใบชาไม่เก็บไว้บริจาคเหรอ ข้าว่าไม่ต้องดื่มแล้ว
ทุกท่านที่นั่งอยู่เป็นผู้อาวุโส เคยทุ่มเทเพื่อตระกูลกู้มามากมาย ถึงตระกูลกู้จะแซ่กู้ แต่ท่านก็บากบั่นสร้างขึ้นมาด้วยกัน
อย่าเลย รับไม่ได้หรอก พวกเราเป็นใครกันฮะพูดไปแล้วก็แค่คนช่วยทำงานเท่านั้น <laughs> นายหญิงชื่นชมให้ใส่เสื้อคลุมยาวแต่เราไม่กล้าลืมตัวตนหรอก
นั่นสิ คุณชายไม่ต้องพูดคำพูดเกรงใจที่ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
นั่นสิ
ตระกูลกู้ รวบรวมสมบัติไปครึ่งหนึ่ง ถึงโยโจวแล้วฐานะก็สูงส่งเท่าเดิม ถ้าหากตระกูลกู้
คุณชายลั่ว เรื่องนี้ถ้าท่านไม่พูด ข้าก็ไม่อยากจะพูดถึง จริงๆสมบัติของตระกูลกู้ก็กลายมาเป็นของข้าทั้งหมดไม่มีเหลือแล้วถ้าไม่เห็นแก่ความแค้นของเจ้ากับตระกูลกู้ที่ต้องฆ่ากันให้สิ้นซากทำไมต้องรอขนาดนี้ ให้ตระกูลกู้เป็นเหมือนมดขนสมบัติเกือบครึ่งไปที่โยโจได้ยังไงกัน
เดิมที่แผนการไม่มีช่องโหว่ถ้าลูกชายท่านไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น
ไม่ต้องพูดแล้ว เจ้ายืนกรานที่จะฆ่าล้างตระกูลกู้ไม่ให้เหลือสักคน ที่ข้ารับปากเจ้าไว้ก็ทำจนหมดสิ้นแล้ว ผลลัพธ์ที่เจ้ารับปากข้าไว้ลดไปครึ่งหนึ่ง งั้นต่อไป คำพูดคุณชายลั่วข้าจะฟังเพียงแค่ครึ่งเดียว ไม่ต้องมาสอนข้าอีก
หมิงอี้ ไป
นายหญิง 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 พวกเรา มาเพื่ออำลาท่านขอรับ นายหญิง ท่านต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะขอรับ ไม่ว่าจะสามปี ห้าปี หรือว่าสิบปี ท่านต้องรอเรานะขอรับ เราจะต้องได้อยู่ร่วมกันอีก นายหญิง พวกเรารู้ว่า ท่านทิ้งพวกเราไม่ลง พวกเราเองก็เช่นกัน ใช่ขอรับ
ใช่ขอรับพวกเราเองก็เช่นกัน
พวกเราเองก็เช่นกัน นายหญิง พวกเราขออำลา ตรงนี้นะขอรับ นายหญิง โปรดรักษาตัวด้วยนะขอรับ นายหญิงโปรดรักษาตัวด้วย
นายหญิงโปรดรักษาตัวด้วย
ท่านแม่ บางทีแม่ทัพโจกับจิ๋วซืออาจจะคุยกันถูกคอให้เขาอยู่กินมื้อค่ำก็ได้เรากินกันก่อนเถอะ
อ๋อก็ดี
ท่านแม่ เฮ้ยรอนานแล้วรอนานแล้ว
อ๋อ <laughs> ในที่สุดก็กลับมาแล้วหิวแล้วสินะเร็วเข้ากินนี่หน่อย
ท่านแม่
อืม
วันนี้ไปพบแม่ทัพโจเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
อืม เขาผู้นี้น่ะไม่เลวเลยดูเหมือนเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์ถึงยังไงก็ต่างกับพวกหวังซ่านเฉวียนโดยสิ้นเชิง ข้าไปขอตำแหน่งกับเขามา
ท่านกินช้าๆหน่อยสิ
นี่เจ้าว่ามาสิเจ้าขอตำแหน่งอะไรมาฮะ
ตำแหน่งของข้าน่ะเดินบนถนนชาวบ้านต้องหลีกทางให้
หรือจะเป็นนายอำเภอ
เอ้ย นั่นไม่เหมาะสมหรอก กิจการใหญ่โตอย่างบ้านเราหากต้องไปเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยทั่วไปไม่เพียงเป็นการซื้อตำแหน่งแต่ยังขายขี้หน้าแย่เลย
นายอำเภอทุกวันต้องอ่านคำร้องกับเอกสารมากมายไม่น่าเกรงขามเอาซะเลย
ท่านรีบบอกมาสิว่าขอตำแหน่งอะไรกันแน่
<coughs> มือปราบ
ฮูหยินมักพูดบ่อยๆว่าฮูหยินน้อยเป็นเหมือนลูกสาวแท้ๆไม่ใช่หรือเจ้าคะ อันที่จริง มีทั้งลูกชายลูกสาวก็ดีมากไม่ใช่หรือเจ้าคะ
รุ่ยเสีย เจ้ามีอะไรปิดบังข้าอยู่หรือเปล่า
ข้า ฮูหยิน คำพูดนี้ ข้าเองก็ไม่รู้ว่า ควรจะบอกท่าน หรือควรจะปิดดีเจ้าค่ะ
ว่ามาเถอะ
ข้าได้ยินว่า ได้ยินว่าคุณชายกับฮูหยินน้อย ไม่ได้เข้าหอกัน เป็นสามีภรรยาปลอมๆเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ฮูหยินเมื่อครู่ข้าได้ยินท่านว่าอยากมีหลานข้าข้ากลัวว่าท่านข้ากลัวว่าความหวังของท่านหากไม่เป็นจริงท่านจะผิดหวังเจ้าค่ะ ฮูหยิน อย่าเสียใจนะเจ้าค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด
เจ้ารู้ได้ยังไงกัน
ข้าไม่ได้ตั้งใจแต่ได้ยินฮูหยินน้อยและแม่นางอินหงพูดกันส่วนตัวเจ้าค่ะฟังได้ความว่า ตั้งแต่นางกับคุณชายแต่งงานกันก็ไม่เคยได้ใช้ชีวิตเยี่ยงสามีภรรยา ทั้งสองคน หารือกันเรียบร้อยแล้ว ไม่ช้าก็จะหย่ากันเจ้าค่ะ
ช่างเถอะ การแต่งปีนั้น ก็ไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วนอยู่แล้ว แค่คิดว่าเช่นนี้ วีหรูจะยิ่งไม่ได้ความเป็นธรรม ถ้าหากว่าพวกเขาไม่เต็มใจ ข้าจะไปบังคับก็ไม่ได้ เจ้าพูดถูก ถือว่าข้า มีทั้งลูกชายลูกสาวแล้ว